ประยุทธ์ประกาศว่าจะใช้กฎหมายทุกมาตรา แต่คำถามก็คือว่ามันมีมาตราอยู่มาตราเดียวแหละก่อนหน้านี้ที่พยายามไม่ใช้อ่ะพอเห็นคนที่บอกว่านี่ไม่ใช่คดีการเมืองอ่ะเรารู้สึกว่า มันไม่ใช่ความไม่เข้าใจแล้วอ่ะคุณไม่ยอมรับมันมากกว่าปล่อยคนพวกนี้ไปคนพวกนี้แม่งทำอีกแน่นอนพวกคุณได้เคยฟังเขาจริงๆหรือเปล่า ความ แปลกประหลาดเกิดขึ้นในช่วงปี 61 ถึง 62 ที่ อยู่ๆการบังคับใช้ 112 ก็คือทำเสมือนกับว่าไม่มีมาตรานั้นอีกต่อไปคนที่กำลังจะถูกฟ้องก็ถูกฟ้องด้วยฐานความผิดอื่นใช้มาตรา 116 แทนใช้พรบคอมพิวเตอร์แทนโอเคตัวเลขในช่วงนั้น 61 62 จนถึงปลายปี 63 เนี่ยแทบไม่มีการดำเนินคดี 112 ก็จริงแต่นั่นคือช่วงที่สำหรับนักกฎหมายเราก็ต้องบอกว่าหนาวเยือกมากที่สุดแปลว่าก่อนหน้านี้คดีที่คุณลงโทษอย่างหนักหน่วงแทบไม่ได้ประกันตัวโอกาสต่อสู้คดีก็ส่วนใหญ่คดีก็ลงโทษแล้วพอปี 63 มีม็อบขึ้นมามันก็กลายเป็นว่ามีการดำเนินคดี 112 ประยุทธ์ประกาศว่าจะใช้กฎหมายทุกมาตราก็คือการประกาศว่าจะกลับมาใช้ 112 แล้วและช่วง 4 ปีที่ผ่านมามีคนที่ถูกดำเนินคดีไปแล้วเกือบ 300 ในข้อสังเกตของรายงานกรรมาธิการเนี่ยพยายามเสนอว่าไปจัดการคดีในช่วงชั้นต่างๆที่สามารถจัดการได้ก่อนที่จะมีกฎหมายแต่ว่าเครื่องมือที่มันจะกวาดได้หมดจริงๆก็คือการนิรโทษกรรมเราก็ได้รวบรวมรายชื่อในช่วงต้นเดือนกุมภาที่ผ่านมาเนาะแล้วก็เสนอเข้าสภาไปแล้วก็รอคิวในการพิจารณาอยู่รายงานนิรโทษกรรมเนี่ยก็มีประเด็นปัญหาก็คือการรวมหรือไม่รวมคดี 112 กรรมาธิการบางท่านพยายามจะบอกว่ามันมีแค่300คนที่ถูกดำเนินคดีมันเป็นส่วนน้อยแต่นี่คือข้อขัดแย้งหลักอะ300คนอะมันไม่ได้มากเกินไปเลยที่คณะกรรมาธิการจะจัดวงแล้วคุยเลยเขาคิดอะไรเห็นผิดตรงไหนหรือเขาเห็นถูกตรงไหนและเขาต้องการอะไรมันมีการให้โอกาสคนที่ถูกดำเนินคดีไปให้ข้อมูลกับกรรมาธิการแค่ครั้งเดียวเองแม้กระทั่งข้อเสนอมันออกมาเป็นการรวม 112 ไม่รวม 112 หรือรวมแบบมีเงื่อนไขแต่มันก็ไม่ได้มีเป็นลักษณะรายงานออกมาว่าเงื่อนไขอย่างเช่นอะไร1 2 3 4แล้วมันจะนำไปสู่การคลี่คลายได้จริงๆเราคิดว่ามันเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์เราใช้เวลาตั้ง 6-7 เดือนแต่เราไม่ได้ข้อขัดแย้งของมันจริงๆถ้าไม่ได้นิรโทษกรรมปัญหามันก็ยังอยู่เราอยากให้เข้าใจชวนกันให้เข้าใจว่าการนิรโทษไม่ใช่การยกเลิกไม่ใช่การแก้ไขมันเป็นการให้โอกาสคนที่เคยถูกดำเนินคดีก่อนหน้านี้ให้ทุกคน set zero แล้วก็กลับมานี่คือข้อเสนอต่ำสุดของผู้ชุมนุมของประชาชนแล้วด้วยซ้ำที่โอเคขอเริ่มกันใหม่และเรามาแบบตั้งสติคุยกันใหม่แล้วเราจะอยู่กันยังไงเราจะไปกันยังไงในสังคมนี้